เริ่มลูก อะโวคาโดหนึ่งลูกสองลูก
เมลอนสองเมลอนสามอะโวคาโด
แล้วก็เมลอนสอง
เมลอนยกไม่
โอ้เก่งมากเก่งมาก
เมลอนกี่ลูกลูก
สอง
สองลูกเก่งมากลูกเอาไปต่อเลย
อ่ามามามา ของครูเงาะมั่งของครูเงาะ
นี่ของพี่แมวของพี่แมว
ครูเงาะแม่คะ มันไม่ปิ้งสาม
เออมันไม่เผาสาม
เออเก่งมาก
แล้วก็อะไรลูก อ่าเดี๋ยวพี่หยิบให้ลูกพี่หยิบให้เหลือเวลายี่สิบแปดวิครับพี่หอยลูกพี่หอยพี่หอยพี่หอยอะไรลูก
เออ เก่งมาก เร็ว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  เร็วเร็วของพี่หอย
พี่หอย บัวหิมะ เอาเอา
เออ
ข้าวโพด
หนึ่ง สอง
อ๋อ
เฮ้ยเช็คหน่อยเช็คหน่อย
โอ้โห
เช็คหน่อย
นี่คือของครูเงาะใช่ไหมลูกครูเงาะสั่งอะไรลูก
เพคาเมียสอง
แมคคาเดเมียหนึ่งถุง สองถุงมันเท่าไหร่ลูก
มันสาม
เผาหรือไม่เผาลูก
ไม่เผา
นี่ถูกต้อง พี่แมวลูกพี่แมวสั่งอะไรครับ
อะโวคาโดสาม
อะโวคาโดสามแล้วก็อะไรลูก
เมลอนสอง
นี่ครับอะโวคาโดสามและเมลอนสองถูกต้องครับ แล้วของพี่หอยล่ะลูกพี่หอยสั่งอะไรครับ
ข้าวโพดสาม
แล้วก็
อะไรนะบัวหิมะหนึ่ง
ข้าวโพดสามบัวหิมะหนึ่ง
เก่งมาก
ถูกต้องครับ
คุณค่ะเก่งมาก
ขอบคุณค่ะ